กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ผมสวยด้วย Harris ผมสวยวันนี้ที่ Line @Harris Shopee และ EVEANDBOY ทุกสาขา ผมสวยด้วย Harris
เนตเฉลียง อะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้แหนจะมาอยู่ที่งานคุณหนึ่งสิริยนต์นะคะ Beauty James นะคะ โอ้โห วันนี้เพชรตรึมมากนะคะ แบบว่าแสบตาหมดเลยค่ะ แล้วลูกค้านะคะ เข้ามาเรามีระยะนะคะ คือ social distance นะคะ คนที่จะเข้ามาในงานนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณไม่เกิน 10 คนนะคะ ห้องกว้างขวางขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกรุบกริบกรุบกริบกับเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะนะคะ ว่าใครชี้หอชี้หออะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่นะคะกับนี่เลยค่ะ ลูกค้าประจำของ Beauty James คุณหนึ่งสิริยนต์นะคะ ที่เห็นอยู่ในหน้ากากเนี่ยนะคะ คืออาจารย์อ้อหรือดรอ้อยักหนึ่งคุณตุ๊กตาแห่งกันตนานะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีละคร on air นะคะ ในเครือของเรานะคะ
ค่ะ
เมียจำเป็นนะคะโอ้อยาก
อือหือ
จะเป็นเมียจำเป็นบ้างจังเลย
ชีวิตดีดีชีวิตคือละครไงพี่ต
นี่
ค่ะชีวิตคือละครละครคือชีวิต
า
ทำไมนะ
นั่นเลย
ทุกครั้งเนี่ยที่เรามางานคุณหนึ่งสิริยนต์เหมือนต้องมนต์ดำ
เขาเนี่ยนะดีไซน์ของแต่ละชิ้นด้วยกระจิตกระใจของความสวยงาม
แต่เรารู้สึกเจ็บตัวยังไงไม่รู้
แต่มัน เจ็บตัวเจ็บปวด
ใช
เอามาแล้วนี่
่ใช่โอ้
ทำไมมางานบิวตี้เจมส์แล้วไม่ครบเสื้อผ้าได้ยังไงพี่อ้อ
นี่ฝาแฝดนะคะฝาแฝดนะคะ
คุณหนุ่มฝันเป็นเพชรด้วย
ใช่ครับทุกวันนี้เนี่ยฝันเป็นเพชรเป็นพลอยทุกคืน
ฝันเป็นเพชรฝันเป็นพลอย โอ้ย
อันนี้พี่อ้อรู้ใจเพราะว่าเป็นความรักที่อยู่ในกระแสเลือดเลยอะครับ
โอ้ย โอ้โห
แต่มีสิ่งหนึ่งเขาเชิญใครมาเขาจัดงานวันหนึ่งมี365วันเขาจัดประมาณ300วัน
ใช่ที่เหลือให้พัก
นะคะ
ไม่ใช่ทุกคนเอาพี่แหนทุกคนต้องสวยทุกวันนะครับ
นี่แต่ของแต่พูดตรงๆนะที่
โอ้ยดีใจครับ
Beauty James เนี่ยเป็นราคาเหมือนแบบกันเองมิตรภาพนะต่อไปเถอะค่ะ
ใช่ เหรอคะ
เดี๋ยว นี่
เอ
อ้าวจริงเหรอ
ต่อไป ให้
อ
พี่
เขาสุดซอยเขาก็ยอมเอง
มาต่อสุดซอย
คือหนึ่งมีทริคกับคุณผู้ชมกับลูกค้าบิวตี้เจมส์นะครับถ้าเลย10
ตื้อ
นาทีแล้วไม่ให้อะครับให้เพิ่มราคาขึ้น
แบบไหนที่อื่นก็มีแต่เราไม่ซื้อ เราไม่ชี้ห่อชี้ห่อต้องมาชี้ห่อชี้ห่อที่ร้าน Beauty Gem ของคุณหนึ่ง
โอ้โ
โอ้
สุริยนต์
ห
โหขอบคุณมากครับ
ถูกไหมคะอ่ะจริงๆนะเพราะว่าจริงๆนะ
เย้ใช่เลย
แบบอื่นใครๆก็มีถูกป่ะแต่เราไม่ได้มอง ต้องคุณหนึ่งสุริยนต์
ปีบัวนี้นะปีบัวนี้นะเราอวยพรกันดีกว่า
มาอวยพรอ่ะ
เราอวยพรขอให้ปีบัวนี้เป็นปีทองขอให้ทุกคนนี่แข็งแรงขอให้ธุรกิจของคุณ
สาธุ
หนึ่งขอให้ รายการของพี่แหนมีแต่ความเจริญแล้วก็ละครของพี่ตาแล้วก็
ความสุขของคุณ
ความสุขของอ้อ
นจันอ้อ มีท่วมท้น
แค่เล็กๆน้อยๆมีแค่เพื่อนเท่านั้นเอง
มีความสุขนะ
แล้วขอให้คุณหนึ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสาธ
สาธุคุรับ
หมอกี้นะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชี้ห่อชี้ห่อร้านบิวตี้เจมส์ของคุณหนึ่งสุริยนต์เยอะมากทำไมฮะธรรมดาปกติเนี่ยก็ชี้ห่อชี้ห่อที่อื่นเพิ่งเข้ามาแต่พอได้ชี้ห่อของชุดเครื่องเพชรของคุณหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้คือหันเปลี่ยนใจของทุกเจ้าเลยมาอยู่ที่นี่หมดเลยเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ค่ะที่เหมาะกับสาวนะคะสมัยใหม่แล้วก็ใส่ได้กับ ทุกเวลาทุกโอกาสค่ะแล้วก็เหมาะกับ outfit ในหลายๆแบบด้วยค่ะ
แล้วราคาดีด้วย
ราคาดีด้วย
อย่างนี้ชุดนี้
คุณหนึ่งน่ารักคุยได้
ดูชุดนี้นะคะก็เป็นของคุณหนึ่งสุริยนต์บิวตี้เจมส์นะคะคุณหนึ่งก็น่ารักนะพูดคุยอ๋ออันแต่นี่สวยนะนี้อันนี้ชี้ห่อไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่มงกุฎเลย <laughs> มีมงกุฎด้วย เรียบร้อยอ่ะ
บอกกี้บอกว่าไปชี้ห่อชี้ห่อที่อื่นมาสุดท้ายต้องมานี่เลยลงมาอยู่ตรงนี้เลยบิวตี้เจมส์คนเดียว
อ๋อ
<chuckles>
ไม่นอกใจอีกเลยขอโทษ
<chuckles>
นี่
ดีใจมากเลยคุณ
ดีไหม
ค่ะรักกัน
หมอ วันนี้สวยเป็นเจ้าหญิงเลย
ตกหลุมรักคุณหนึ่งสุริยนต์
โอ้โหดีใจครับ
ค่ะน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก
ใจด
ไหม
เหมือนกันีเลย
ราคาดี
ราคาดีด
ดี
ี
ตอนนี้มายืนอยู่กับป๋านุชเสียนุชนะคะที่ตอนนี้เป็นซีของคุณหนึ่งสุริยนต์ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเหมือนเงาติดตามตัวดูจากของทั้งหมดนี้นะคะไม่ได้ยืมใส่นะคะ
อื ม
ของเขาเองค่ะอะไรนะเต่าทองนะคะ
ไอ้ชิงช้า
เออชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์
สวรรค์
สวรรค์
โอ้ย
<laughs>
อันนี้คือชี้ว่าใช่เลยอันนี้สวยส่วนอันนี้นะคะโอ้โหนี่บ่อไหนอะ
อืม
จากประเทศอะไรคะคุณหนึ่งสุริยนต์
บนไหนคะ
อันนี้ใช่ไหมครับบราซิลเลยครับ
โหสวยนะเขาเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้นะครับเป็นพลอยสีฟ้าหายากครับ
เหรอฮะ
ชื่ออะไรคะชื่อพลอย
เรียกชื่ออะไรคะพลอยอะไรคะเอาฟามารีนหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับพิเศษมากแล้วก็ลงรายละเอียดในเรื่องของ
เหรอ
handmade handicraft สุดๆเลย
สวยมากนี่คืออะไรคะสีน้ำเงินนี่อะไรคะ
อันนี้เป็นนกอะครับแล้วก็มีไพลิน
อ๋อไพลินเหรอคะนี่นกเหรอคะ
ครับ นก
อันนี้เกือบกริบ
อุ้ยตายแล้ว
แก้ว
นกน่ารักมากทุกครั้งเนี่ยเวลาจะมางานคุณหนึ่งสุริยนต์บิวตี้เจมส์อะ คุณป่านุชเนี่ยมักจะพูดขึ้นว่า
ค่ะ
พี่แหน ไม่เอา
อืม
ไม่ชี้ห่อเด็ดขาด
อืม
ไปเฉยๆไม่เอาอะไรเลยไม่ชี้ห่ออะไรเลยแต่กลับมาทุกครั้งมีของไหมพูดซิมีไหมพูดซิ
ทุกครั้งนะคะ
<laughs> ไม่เคยว่างเว้น
ขอให้ปีนี้เนี่ย Beauty Jam กันหนึ่งนะคะ ให้ยิ่งรวยยิ่งรวยนะคะ ให้ได้มากมากมากโควิดเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับ Beauty Jam ได้
สาธุครับพี่
นะคะเรามีเกราะกำบังที่ดีแล้ว
กดกระบังนี่ค่ะ
ตะดาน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 
ให้ลูกค้าอยู่กับลูกค้า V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  โอ้ V เยอะมาก I P นะคะ พี่สุรีนะคะ แล้วก็น้องจี๊ด
ค่ะพี่แหน
น้องจี๊ดแห่งอาชิตานะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่าพูดถึงมันดีกว่าพี่
เดี๋ยวเราจะดีเอง นะคะได้เลย
<laughs> ค่ะหยุดพักผ่อนค่ะช่วงนี้
ขนาดชุดนี้พักผ่อนนะคะ ก็เลยมาชี้ห่อชี้หอบเพชรไว้ดูเล่น
พักผ่อนค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เป็นยังไงมาเอาพี่สุรีก่อนเลยนะ พี่สุรีนี่อยากรู้จักคุณหนึ่งมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อืม
ก็ประมาณ20กว่าปีอะ
โอ้โห
รู้จักคุณแม่ก่อนอะ
อืม
จากคุณแม่ก่อน
เออจริงๆนั้น
ค่ะ
แล้ว
รุ่นคุณแม่นะ
เพื่อนคุณแม่
คือจริง ๆ แล้วนะคะ ใครที่อยู่ใกล้คนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จะต้องมีนามสกุลไทเทลติดท้ายอ่อนปฏิเสธ
ใช่
ออนปฏิเสธ
<chuckles>
อ่อนปฏิเสธ
เออจริงด้วยนะคำนี้เห็นด้วยเห็น
จริงไหมคะ
ใช่
ด้วย
เราจะพอคุณหนึ่งพูดอะไรปุ๊บอะค่ะค่ะค่ะทั้งที่ใจไม่อยากมาเลยจะอะไรกันแหละ
<chuckles> อืม
ปฏิเสธไม่ได้เลย
ใช่
เราเลยมาที่มาของพวกเราคืออ่อนปฏิเสธค่ะ
เห็นหน้ายิ้มใสๆของเขาแล้วต้องรับปากเขาตลอด
ใช
แล้วต้องชี้ห่อชี้ห่อด้วยไหมคะ
่ ชื่อ
ชี้ห่อชี้ห่อด้วยไหมคะชี้แล้วห่อชี้แล้วห่อด้วยไหมคะใช่
ก็
ไม่ไม่แต่เขาน่ารักนะคะเขาให้ราคาเพื่อนที่ดีมากใช่
ไหมคะ จริง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อมอะไรครับ
<laughs>
อมฮอนสีเขียว
เรานินทากันอยู่
วันนี้มีอมฮอนสีฟ้าสีชมพู
เขียว
เขาเก็บเพชรเขาเก็บเพชร
อันนี้ mental mental
เขาเก็บเพชร
ไม่ค่ะจะบอกว่าคุณหนึ่งเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ย
อ่ะ มีนามสกุลใหม่
นามสกุลใหม่ค่ะอ่อนปฏิเสธ
ใช่
อืม
คือพูดอะไรมาปฏิเสธไม่ได้
เพิ่มได้
ณออนปฏิเสธ
นะอ่อนปฏิเสธ
คอยปฏิเสธนะคะ
เพราะหนึ่งก็มีฉายาด้วย
สุ ใครอะไรคะ
ฉายาอะไรนะฮะ
อะไรคะ
ฮะ
ให้
<laughs>
อวยพรคุณหนึ่งนิดนึงสำหรับปีทองปีวัวปีม
ค่ะ
ไม่
ของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปีวัว
ก็ ขอให้คุณหนึ่งเนี่ยรวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
รวยซ้ำรวยซ้อนนะคะ
ไป
รวยซ้ำรวยซ้อนค่ะ
เออปังปังเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็
ยิ่งมาจุดประทัด
ให้มีลูกสะใภ้เร็วๆ
อ่าฮะ
ว้าย
เนาะจะได้เป็นพ่อสามีที่หนุ่มที่สุด ในบรรดาโซเชียลเราเนี่ยทั้งหลาย
ถูกต้อง
อืมค่ะค่ะ
เลยเนี่ยค่ะ
ให้น้องจี๊ดอวยพรพี่หนึ่ง
ให้กับพี่หนึ่งใช่ไหมคะจริงๆคุณหนึ่งเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะคะก็ขอให้คุณหนึ่งเนี่ยมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะเฮงมากกว่าเดิมอีกแต่ที่สำคัญคือนอกเหนือสิ่งใดเนี่ยขออย่าให้เด็กไปกว่านี้เพราะว่ายิ่งคุณหนึ่งเด็กขึ้นเท่าไหร่พวกเราเองจะลำบากมากยิ่งเท่านั้นเนาะ
จ้ะ ใช่ ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณหนึ่งเด็กมากเท่าไหร่พวกเราจะต้องหาหมอไม่ขาดสาย
หาหมอไม่ขาดสายถูกต้อง
ไม่ครับคุณหมอต้องซื้อเพชรสุริยนต์นะครับ
ใช่ใช่ใช
ห
่
มอมือระวิงไม่ว่างเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาอยู่กับพี่สาวนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของทุกๆคนนะคะ ใครๆก็รักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือ How Magazine และ Cash Magazine ที่เป็นของวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
ส่วน How จะเป็นของพวก Celebrity
ค่ะใช่ค่ะ
คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่พี่สาวของเราอยู่ยงคงกระพันด้วยความรักนะคะและพี่สาวกับคุณหนึ่งสุยนต์นี่ก็แบบว่ารักกันแนบแน่นเหนียวแน่นตลอดเวลาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะคะ อยากจะถามพี่สาวนิดนึงค่ะตั้งแต่แบบเจอคุณหนึ่งมาแล้วมีความรู้สึกยังไงกับคุณหนึ่งคะ
โอ้ยเจอกันมาหลายปีมากแล้วนะคะก็ต้องถือว่า
ค่ะ
How โชคดีนะคะ
ค่ะ
Cat Magazine ก็ถือว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะคุณหนึ่งได้ลง magazine ของเราทั้งสองเล่มนะคะซึ่งเราเองก็พิถีพิถันในเรื่องของการทำรูปเล่มเนื้อหาสาระนะคะถ้า
ค่ะ
How Magazine เนี่ยเป็น Celebrity ก็ได้รับเกียรติแล้วก็เป็นที่รักของ Celebrity ในแวดวงทุกคนน่ารักมากนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ได้ สละเวลาแล้วก็ได้ให้การสัมภาษณ์ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ
และมี
ในหนังสือเราค่ะ
สิ่งหนึ่งนะพี่คุณหนึ่งเนี่ยถ้าเขารักใครเขาก็รักตลอดไป
ค่ะเออ <chuckles>
เขาไม่มีทิ้งจริงๆนะพี่นะ
น่ารักมาก
เขาถึงมีลูกค้าที่แบบว่า
จ้ะ
ซ้ำหน้าตลอดเวลาที่เราจะไปงานก็ยังซ้ำตลอดเวลา
ค่ะ ใช
พอลูก่ค้าแยกจากเขาไม่ได้เลยทิ้งเขาไม่ได้เลย
ค่ะค่ะ จ้ะ
เพราะความดีของเขาและความน่ารักของเขานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างพี่สาวนี่ก็แบบว่าดูแล support ซึ่งกันและกันตลอดเวลาเนาะโอ้
ค่ะค่ะ ถือว่าคุณหนึ่งนี่ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่ได้
ค่ะ
กัลยาณมิตรเนาะเป็น
ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นลูกค้าเป็นพี่น้องเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่น่ารักกับเรามากๆให้ใจนะคะและทุ่มเท
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอค่ะ
ให้ตลอดคือรักกันแล้วก็อยากให้อยู่กันอย่างนี้ไปตลอดเลยใช่ๆสัญญาค่ะก็ในปีนี้ก็ถือว่าเราได้ผ่านพ้น
ตลอดไปนะสัญญา งั้นพี่
อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะในปีใหม่นี้แล้วก็ในสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวหรือว่าในการที่เราจะต้องเดินก้าวต่อไปเนี่ยในทุกๆรูปแบบเนี่ยนะคะขอให้คุณหนึ่งเนี่ย ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะคะสิ่งดีๆที่คุณหนึ่งได้ทำมาเนี่ยก็ขอให้นำทางให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะคะแล้วก็มีแต่ความเจริญมีความประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะ
มาอีกแล้ว
ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มาอีกแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
มาทันขอบคุณพอดี
<laughs> ค่ะค่ะ
งาน Beauty Gems ทุกงานนะคะ จะขาดสองสาวที่อยู่ข้างๆเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ว่างปุ๊บ Beauty Gems คุณหนึ่งสุยนต์เลื่อนการจัดงาน
โอ้โฮ
เพราะต้องรอเช็คกันว่า
ค่ะ
พี่เอพี่เหรียญว่างไหม ถ้าว่างปั๊บจัดถ้าไม่ว่างปุ๊บ
<chuckles> จัดได้เลยเลื่อน
เลื่อน
<chuckles>
ดูสิคะว่าใครมีอิทธิพลมากกว่ากัน
ค่ะ
เรามาถามสองคนนี้ว่าทำไมถึงต้องเป็นแขกประจำของพี่หนึ่งสุริยนต์แห่ง Beauty Gems อ่ะต้องเรียนก่อน
ก็ แหมเขาน่ารักขนาดนี้ใช่ไหมคะพี่หนึ่งเนี่ย
เคยปฏิเสธไหม
ไม่เคยขออะไรก็ได้ลดแค่ไหนก็ได้ อยากได้อะไรแล้วก็เขาเป็นคนน่ารักคือเหมือนแบบถึงคือพี่หนึ่งเนี่ยรู้จักคนเยอะแขกก็เยอะแต่เขาแบบเสมอต้นเสมอปลาย treat ทุกคนไม่ใช่ว่าพอเริ่มรู้จักเยอะแล้วเขาลืมเราไม่ไงคือจะขนาดไหน10 ปีหรือว่าเพิ่งรู้จักไม่กี่วันเขาก็ treat ทุกคนน่ารักเหมือนกันมันก็เลยทำให้พวกเราก็ไปไหนไม่ได้
ใช่เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกของพี่หนึ่งคะ
คือต้องบอกว่าเราชื่นชมเขามากกว่าค่ะ ไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหนหรือว่าอะไรยังไงเขา
อ๋อจริงค่ะ
อารมณ์ดี
ก็ยัง
จริง
ต้องเรียกว่า ทำให้มันมี ทำให้มันมีอะไรอะค่ะแล้วมันก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าอ่ะอยากจะมาช่วยกันดีกว่านะคะ
คิดบวกนะ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้จริง
ค่ะเพราะว่าจริง
หนุ่มคิดบวกมาก
ๆคิดบวก
ๆมันเป็นการจริงๆเอาพี่แหนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการสร้างพลังให้พวกเราเลยด้วย
ใช่ใช่
จริง
เฮ้ย
จริงจริง
จริง เราความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมม
จริง
ี ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับโควิด -19 แต่ว่าแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยก็ยังขายดีอยู่
อื ม
ใช่
ใช่อ่ะจริง
คุณหนึ่งก็ต้องคิดที่ว่า ก็ยังมีที่ว่ากำลังทรัพย์ที่ทุกคนมาซื้อเพราะตอนนี้ทุกคนอัดอั้น
แล้วจริงๆว่า
อืมจริงค่ะจริง
แบรนด์เนมเรายังซื้อได้แล้วทำไม Beauty Jam เป็นแบรนด์ไทยของคนไทยเราเอง
แล้วราคาเป็นยังไง
โอ้โห
พูดสิ
ดีงาม
พูดสิ
ต่อได้
คุณภาพ
ตามความต้องการ
วันนี้เราต่อแล้วคุณหนึ่งไม่ให้เรากลับบ้านไปสวดมนต์ไหว้พระอ้อนวอนพรุ่งนี้เขาต้องยอม
เดี๋ยวมาค่ะ
ยอมใช่ไหมยอมทุกอย่างเลยใช่ไหม
ถ้าเขาไม่ยอมเราก็แชร์
ต้องยอม
เราก็ต้องยอมไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตัวเอง
จะให้อวยพรพี่หนึ่งค่ะสำหรับปีนี้ที่เราจะต้องดั้งด้นไปที่เราจะไม่รู้ว่าจะเป็นค่อนปีหรือปลายปีที่เราจะสบาย
ค่ะ จริง จริงค่ะจริงอืม
โล่งนะคะอวยพรพี่หนึ่งนิดนึงค่ะ
ก็เลยอยากอวยพรก็คือขอให้เขาดูแลรักษาสุขภาพดีกว่านะคะแล้วก็เฮงเฮงเฮงอย่างนี้ตลอดไป
ส่วนเอนะคะเอก็อยากจะบอกว่าจริงๆก็คล้ายๆกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะแล้วก็ ขอให้หนึ่งแล้วก็กิจการทุกๆอย่างที่หนึ่งเขาดูแลทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเขาเรียกอะไรผ่านอุปสรรคอันนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็รวยๆเฮงๆแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไร้โควิดกันไปด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกคนสู้กันต่อไปค่ะ
ใช่
เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสุริยนต์หนึ่งในใจคนหนึ่งเดียวคนนี้ของแฟนแนนะจ๊ะตลอดกาลจัดงานไหนงานนั้น FC มีที่ห่อที่ห่อเพชรน้องหนึ่งกลับบ้านกี่สิบล้านไม่ต้องพูดถึงกรุบกริบกรุบกริบดีไหมคะคุณหนึ่ง
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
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 กรุบกริบกรุบกริบกับแหมนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะยะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะยะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ